นั่นจะเป็นสวนยางเพิ่น ฝั่งทางนี้จะเป็นของเจ้าของค่ะ นี่ค่ะ ตอนนี้ก็หยอดเสร็จแล้วค่ะ ก็เลยว่าสิเอาหน่อไม้ หาหน่อไม้ไปเฮ็ดหน่อไม้ส้ม เฮ็ดหน่อไม้ส้มค่ะ พวกหน่อไม้ไผ่ หน่อไม้ไผ่นี่จะอยากเก็บไว้โดนแล้วเพิ่นสิเละ อันนั้นจะเป็นสวนยางเพิ่น ฝั่งทางนี้จะเป็นของเจ้าของค่ะ นี่ค่ะ อันนี้บ่มีเละค่ะ เดี๋ยวมาปอกกันเนาะค่ะเนาะ ค่ะ พวกหน่อไม้ไผ่ หน่อไม้ไผ่นี่จะอยากเก็บไว้โดนแล้วเพิ่นสิเละ นี่นะคะ นี่ค่ะ ทีนี้ก็เหลือแต่ปอก หน่อใหญ่บ่จ้ะ อันนี้เพิ่นเอิ้นหน่อไม้ซางเด้อค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่ที่สวนยางนะคะ มาหยอดยางจ้า ตอนนี้ค่ะ ตัดออกไปแล้วเด้อจ้า มีหลายหน่ออยู่ค่ะ อันนี้มันจะอยู่แดนกัน ฟัง แล้วก็จะแช่น้ำเกลือไว้ แล้วก็จัง ตอนนี้ก็หยอดเสร็จแล้วค่ะ ก็เลยว่าสิเอาหน่อไม้ หาหน่อไม้ไปเฮ็ดหน่อไม้ส้ม เฮ็ดหน่อไม้ส้มค่ะ พวกหน่อไม้ไผ่ หน่อไม้ไผ่นี่จะอยากเก็บไว้โดนแล้วเพิ่นสิเละ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่ที่สวนยางนะคะ มาหยอดยางจ้า เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งที่ตัดไว้แล้วค่ะ จังคั่นยัดขวดค่ะ ใส่ขวดไว้ บ่เอาแก่จ้ะ เพราะว่าเฮาเฮ็ดไว้กินเอง นี่ค่ะ อ่อนๆ เอายอดๆ มันนะคะ อันนี้เพิ่นเอิ้นหน่อไม้ซางเด้อค่ะ ค่ะ กอหน่อไม้ก็อยู่ข้างไฮ่นี่นะคะ อันนี้เพิ่นเอิ้นหน่อไม้ซางเด้อค่ะ ข้างนั้นจะเป็นสวนยางเพิ่น ฝั่งข้างนี้จะเป็นของเจ้าของค่ะ นี่ค่ะ ปอกออกมาก็เหลืออยู่แค่นี้นะคะ เพราะว่าเราเอาแต่ที่อ่อนๆ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ สวัสดีค่ะ ปอกเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ อันนี้เปลือก อันนี้บ่มีเละค่ะ เดี๋ยวมาปอกกันเนาะค่ะเนาะ เบิ่งเด้อค่ะ อันนี้คือเขาตัดเอาออกไปแล้วนั่นจะเป็นสวนยางเพิ่น ฝั่งข้างนี้จะเป็นของเจ้าของค่ะ นี่ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่ที่สวนยางนะคะ มาหยอดยางจ้า ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ สวัสดีค่ะ เบิ่งเด้อค่ะ อันนี้คือเขาตัดเอาออกไปแล้วจ้า นี่ค่ะ อันนี้แหละค่ะ ที่เอาไปเฮ็ดหน่อไม้ส้มแซ่บ หน่อไม้ซางนี่แหละค่ะ ตอนนี้ค่ะ ตัดออกไปแล้วเด้อจ้า มีหลายหน่ออยู่ค่ะ อันนี้มันจะอยู่แดนกัน ฟังจังคั่น ยัดขวดค่ะ ใส่ขวดไว้ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ สวัสดีค่ะ เปลือกเขานะคะ เดี๋ยวมาดูหน่อไม้ นี่ค่ะ ถ้าพวกหน่อไม้ไผ่ หน่อไม้ไผ่นี่จะอยากเก็บไว้โดนแล้วเพิ่นสิเละ จังคั่น ยัดขวดค่ะ ใส่ขวดไว้ ใส่ขวด ใส่ขวดน้ำเขาเนี่ยค่ะ ยัดใส่ขวดไว้กิน สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่ที่สวนยางนะคะ มาหยอดยางจ้า แต่ที่นี่เขาก็จะไปฝาน ใช้มีดฝานค่ะ มีดสองคมฝาน นี่นะคะ นี่ค่ะ ทีนี้ก็เหลือแต่ปอกหน่อใหญ่บ่จะ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งที่ตัดไว้แล้วค่ะ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งที่ตัดไว้แล้วค่ะ ค่ะ กอหน่อไม้ก็อยู่ข้างไฮ่นี่นะคะ จังคั่นยัดขวดค่ะ ใส่ขวดไว้ นี่นะคะ นี่ค่ะ ทีนี้ก็เหลือแต่ปอกหน่อใหญ่บ่จะ อันนี้เพิ่นเอิ้นหน่อไม้ซางเด้อค่ะ ปอกเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ อันนี้เปลือก อันนี้บ่มีเละค่ะ เดี๋ยวมาปอกกันเนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่ที่สวนยางนะคะ มาหยอดยางจ้า ใส่ขวด ใส่ขวดน้ำเขาเนี่ยค่ะ ยัดใส่ขวดไว้กิน ตอนนี้ค่ะ ตัดออกไปแล้วเด้อจ้า มีหลายหน่ออยู่ค่ะ อันนี้มันจะอยู่แดนกัน ฟัง อันนี้เพิ่นเอิ้นหน่อไม้ซางเด้อค่ะ ใส่ขวด ใส่ขวดน้ำเขาเนี่ยค่ะ ยัดใส่ขวดไว้กิน นี่ใส่ขวด ใส่ขวดน้ำเขาเนี่ยค่ะ ยัดใส่ขวดไว้กิน ข้างนั้นจะเป็นสวนยางเพิ่น ฝั่งข้างนี้จะเป็นของเจ้าของค่ะ นี่ค่ะ ปอกเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ อันนี้เปลือก จังคั่นยัดขวดค่ะ ใส่ขวดไว้ ใส่ขวด ใส่ขวดน้ำเขาเนี่ยค่ะ ยัดใส่ขวดไว้กิน บ่เอาแก่จ้ะเพราะว่าเฮาเฮ็ดไว้กินเอง นี่ค่ะอ่อนๆเอายอดมันนะคะ ตอนนี้ค่ะ ตัดออกไปแล้วเด้อจ้า มีหลายหนออยู่ค่ะ อันนี้มันจะอยู่แดนกัน ฟัง แล้วก็จะแช่น้ำเกลือไว้ แล้วก็จัง บ่เอาแก่จ้ะเพราะว่าเฮาเฮ็ดไว้กินเอง นี่ค่ะอ่อนๆเอายอดมันนะคะ จ้า นี่ค่ะ อันนี้แหละค่ะที่เอาไปเฮ็ดหน่อไม้ส้มแซ่บ หน่อไม้ซางนี่แหละค่ะ อันนี้บ่มีเละค่ะ เดี๋ยวมาปอกกันเนาะค่ะเนาะ